สวัสดีครับพี่น้อง ก่อนที่สิไปงานนะครับหลายมื้อแล้วนะครับ ตั๋วพี่น้องไว้ว่าสิอัปเดตให้เบิ่งว่าสปริงเกอร์ที่ต่อมื้อนั้นนะครับ ใช้ได้บ่ชุดเดียวกับวันที่ต่อนะครับ แต่ว่าซักแล้วเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สิไปสตึกก็เลยมาถ่าย
เด้อนาง
อัปเดตให้ดูว่า
มานะ
สปริงเกอร์ใช้ได้บ่นะครับ
มึงสิตายย้อนรถนะ มึงเห็นรถมานั่นน่ะ
ยับออกมาพ่อ นี่พี่น้องเห็นว่าอันที่ทำวันนั้นก็คือใช้ได้นะครับ ใช้ได้แล้วก็ ถ้าเราเปิดน้ำแรงมันก็จะแรงนะครับ นี่ไงใช้ได้นะครับ อัปเดตให้ดูแล้วนะครับว่าใส่ได้อีหลีพี่น้องครับ นั่งแต่งอยู่เหมือนบ่ได้นอนนะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกทางบุญก็คือบ่ได้นอนนี่ครับคืออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ไปตันทางยังเอาไว้ล่ะเขาสิ
ใช้ได้
หอนก้นไปเห็นไหม
ยับออกรถพอเห็นอยู่ดอก มันมีกล้อง ใช้ได้นะครับพี่น้อง ใครจะเอาไปเป็นตัวอย่างทำรดน้ำหญ้ารดน้ำต้นไม้อยู่ที่บ้านก็ ลองไปเห็นเบิ่งนะครับ ผมอยู่ใน แบบ ในตัวอย่างที่บอลทำอยู่ในคลิปที่ไลฟ์สดนะครับ ของวันก่อนนะครับ พี่น้องนี่เห็นปะเริ่มชุ่มแล้วนะครับรัศมีมันไกลนะครับ อันนี้บอลเปิดน้ำไม่แรง ถ้าเปิดน้ำแรงมันก็จะไกลนะครับ ประมาณ 5 เมตรนะครับ ผม ประมาณ5 เมตรได้พี่น้อง อันนี้ก็คือ ให้พี่น้องได้เห็นว่า
ไปที่ปุ่นตีบ้านนี่
มันแรง นะครับ มันแรงอยู่นะครับ พี่น้อง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ที่รับชมติชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ